สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูคอสนางสาวพรสกุลบุตรตาค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันในหน่วย แรงและพลังงานนะคะ เรื่องที่เราจะไปเรียนวันนี้ก็คือเรื่องแสงและไฟฟ้านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ แหล่งพลังงานนะคะเด็กๆ พลังงานคือแสงและไฟฟ้า ที่ได้มาจากพลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ พลังงานจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดความร้อน และยังทำให้เกิดแสงสว่าง สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ และพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ สามารถนำมาผลิตเป็นไฟฟ้าได้ด้วยนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ประโยชน์จากดวงอาทิตย์ มีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ ทำให้เรามองเห็นแสงสว่างรอบตัวได้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย